สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆค่ะ เรื่องการทำดาวนะคะ ดาวน่ะมันได้เงินช้านะคะเพื่อนของเราที่ทำดาวกะว่าเอาเงินจากดาวอย่างเดียวเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลานาน เพราะฉะนั้นให้ทำโบนัสค่ะ ถ่ายภาพอะไรก็ได้ ลงไว้ทุกวันค่ะนะคะ 3-4 ภาพ 5 ภาพต่อวัน แบ่งช่วงระยะสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงห่างกันนะคะ เหตุผลเพราะว่าพี่จุ๋มเนี่ยได้ดาวแล้ว แต่เงินดาวน่ะมัน10,000ดวงอ่ะมันถึงจะได้100US ดอลลาร์มันนานค่ะ มันนาน แต่โบนัสประสิทธิภาพจากภาพนิ่งเนี่ยเราถ่ายทานอาหาร ภาพดอกไม้ ภาพเดินไปทำงาน ภาพเสาไฟฟ้า อะไรก็ได้ที่มันเตือนเราอะนะคะเราก็ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะ ก็มาบอกมาเตือนกันนะคะว่า อย่าลงคนไหนที่ได้ดาวแล้วโฆษณาเข้าน่ะดีค่ะ เพราะจะมีทั้งเงินดาวนะคะ 10,000 ดวงก็คือ100 US ดอลลาร์นะคะ แล้วเงินค่าโฆษณาเข้ามาเยี่ยมเลยค่ะ อันนั้นเยี่ยม แต่อย่าหยุดค่ะ แค่ให้ใส่ภาพนิ่งเข้าไปด้วย เพราะว่าถ้าสถานการณ์ของที่คุณทำดาวอยู่นะ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะ คุณก็ยังมีเงินของประสิทธิภาพโบนัสได้ขึ้นมาทุกเดือนนะฮะ ถ่ายภาพกินข้าวทุกวันอยู่นะ ก็ถ่ายไปทุกวันนะคะมันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร ถ้ามีโอกาสทำวิดีโอยาวๆมาระบายความในใจก็ยังได้อีกนะคะ เอามาลงเป็นคลิปยาวเกิน2 นาที โอเคนะคะ พี่จุ๋มออกมานี่มาเตือนให้ฟังค่ะ ว่าอย่าหยุดแค่ ถ้าเราได้ดาวแล้ว แต่ว่าเงินมันกว่าจะเข้านะมัน 10,000 ดวงอ่ะ ตอนนี้ได้ไปกี่ดวงแล้ว <laughs> นะคะก็คงช้ากว่าจะได้ค่าเงินกินข้าว เพราะฉะนั้นเงินจากโบนัสประสิทธิภาพเนี่ยมันไวนะคะ เมื่อคุณได้ดาว qualify ดาวแล้ว คุณก็ทำภาพนิ่งนะคะ ถ้าว่างๆก็ทำวิดีโอยาวมาใส่นะคะ ไปถ่ายอะไรก็ได้ ไปถ่ายก็กะว่าให้2 นาทีขึ้นไปเราก็เอามาใส่นะคะ ไปเที่ยวที่ไหนเดินผ่านอะไร จับน้องบางคนเขาทำไอ้นั่นน่ะเขาเป็นคนขับรถส่งของนะเขาก็ถ่ายภาพ traffic อะค่ะทุกวัน ก็จะมีภาพ traffic มาให้ดูทุกวัน จะเห็นเลยว่าคนไหนฝ่าไฟแดง <laughs> นะคะ เนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องตลกกันนะ แต่ว่า อย่าหยุดอยู่แค่ดาว เพราะว่าดาวมันก็ได้เงินช้านะคะ ก็จะได้10,000ดวงในไปอีกปีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นทำ ภาพนิ่งไปด้วยค่ะนี่เป็นห่วงค่ะ พี่จุ๋มทำอยู่แล้วค่ะ ภาพนิ่ง นะคะ ภาพดอกไม้ ภาพต้นไม้ ภาพ สารพัด นะคะพี่เอาภาพอะไรมาลงแทบจะทุกอย่างในโลกนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มค่ะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ รักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ